มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่าแหม่ม เธอขึ้นชื่อว่าเป็นหญิงหน้าตาขี้เหร่ที่สุดในหมู่บ้าน ใบหน้ามีรอยแผลเป็นจากอีสุกอีใส ผิวคล้ำกร้านแดด ฟันหน้ายื่นออกมาเล็กน้อย เวลายิ้มก็เหมือนกระต่าย แหม่มแอบชอบชายหนุ่มคนหนึ่งที่หล่อที่สุดในหมู่บ้าน เขาชื่อว่ายุทธ แหม่มอยากให้ยุทธหลงรักเธอเร็วๆ วันนั้นแหม่มเห็นยุทธนั่งเล่นอยู่ใต้ต้นตาลกับเพื่อนๆ เธอจึงเดินเข้าไปใกล้ๆ แล้วก็ถกผ้าถุงให้ยุทธดู ไอยุทธกับพวกเพื่อนๆ หันวับไปเห็นเข้าเต็มสองตา เฮ้ยนี่มันดงพญาไฟนี่วะหรือว่าผีมาหลอกกันแน่ๆ พวกมันพากันหัวเราะและด่าทอแหม่ม ยิ่งมึงทำอย่างนี้ยิ่งไม่มีใครชอบ มันทุเรศแหม่มเสียใจมากวิ่งมานั่งร้องไห้อยู่ใต้ต้นไม้ ยายสาที่เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างก็เดินเข้ามาเตือนแหม่มว่า อีแหม่มเอ้ย คนเราไม่ใช่หน้าตาที่ทำให้มีผัวได้หรอกนะ แต่มันเป็นนิสัยต่างหาก ยิ่งเองทำอย่างนี้เขาก็ยิ่งรังเกียจ ตั้งแต่วันนั้นมาแหม่มก็ไม่ได้ทำแบบนั้นอีกเลย วันนั้นไอ้ยุทธนั่งอยู่ใต้ต้นมะพร้าวทำให้ลูกมะพร้าวหล่นมาใส่หัวและทำให้มันสลบไป บังเอิญแหม่มเดินผ่านมารีบช่วยพยุงยุทธไปหาหมอ หลังจากนั้นมายุทธก็ซาบซึ้งในน้ำใจของแหม่มแล้วก็ไม่เคยด่าว่าแหม่มอีกเลย วันนั้นแหม่มสารภาพรักกับยุทธอีกครั้ง หวังว่าเองจะไม่ถกผ้าถุงให้ข้าดูอีกนะ เมื่อแหม่มได้ฟังก็เขินอาย แต่แล้วหัวใจของแหม่มก็แตกสลาย เมื่อมีหญิงสาวสวยคนหนึ่งเดินเข้ามาหายุทธแล้วยุทธก็แนะนำว่านี่ชื่ออ้อย แฟนของเขาเอง แล้วทั้งสองก็เดินจากแหม่มไป ทิ้งให้แหม่มนั่งร้องไห้อกหักอีกครั้ง ทำดีแทบตาย สุดท้ายเขาก็ไม่รักอยู่ดี